ค่ะวันนี้เมเม่พาชิมอีกแล้วนะคะ เปลี่ยนแนวจากอาหารญี่ปุ่นนะคะ มาเป็นอาหารแซ่บๆกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นพวกสไตล์ส้มตำนะคะ กับร้านที่เปิดใหม่เลยประมาณเดือนกว่าๆนี่เอง ร้านตำมั่วนะคะ สาขาเอกมัยค่ะ การเดินทางนี่ง่ายมากๆเลย เข้ามาที่ซอยข้างๆเมเจอร์เอกมัยนะคะ เข้ามาประมาณไม่ถึง สองร้อย เมตร ร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ ตอนนี้นะคะไปชมบรรยากาศภายในร้านแล้วก็เมนูอาหารของร้านตำมั่วสาขาเอกมัยกันเลยค่ะ ร้านนะคะก็จะตกแต่งสไตล์แบบ อ่าในเมืองในเมืองหน่อยนะคะ เป็นแบบปูนเปลือยนะคะ มีโต๊ะแค่ประมาณสัก แปด โต๊ะเท่านั้นเองนะคะ ร้านก็จะนั่งสบายๆนะคะ มีอยู่ แปด โต๊ะ ถ้ามานี่ควรจะโทรจองไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เรามาดูอาหารกันดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ว้าว อันนี้รับประทานไปบ้างแล้วนะคะ อันนี้เป็นคอหมูย่าง เป็น ตับหวานค่ะ อันนี้เป็นไก่ทอดนะคะ อันนี้ค่ะเป็นปลากระพงนึ่งจิ้มแจ่ว เด็ดอยู่ที่แจ่วตรงนี้นี่นะคะ แล้วก็มี แซลมอนด้วย อันนี้ค่ะเป็นต้มเผ็ด แซ่บมาก อันนี้เป็นผักทอดกรอบนะคะ ตำมั่วนั่นเอง นี่น่ากินสุดๆ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบแจ่วนะคะ ที่ร้านก็มีขายด้วยเหมือนกัน แถมมีน้ำปลาร้าขายด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ร้านตำมั่วอยู่ข้างๆเมเจอร์เอกมัยเลยค่ะ เข้าซอยมานิดเดียวอยู่ด้านซ้ายนะคะ